ลาบไก่ครับยามมื้อคืนอาจจะมืดแน่ ตอนนี้กำลังอ่าซอยไก่เพื่อสับนะครับเนาะ อ่า ไก่สดๆเลาะออกจากกระดูกเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวก็สับต้มกระดูกครับ ก็มีเนื้อปน ต้มเป็นน้ำซุปไว้ถ้าใส่ลาบครับแล้วก็สดน้ำพร้อม อ่านี่ครับ เอาหนังต่างๆที่เขาหลอกแล้วครับเลาะแล้ว ต้มใส่ได้นี่พี่น้อง นี่ นี่ ไก่ ไก่กระทงไก่นุ่ม ตัวหนึ่งครับ หอมครับ นี่ ส่วนเลือดก็ มีเรียบร้อยอยู่ในนี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าสู่ การเมนูลาบไก่ครับ อันนี้สับไก่ครับสับไก่ นี่เตรียมใบมะกรูดไว้แล้ว โอ้กำลังฝด พี่น้องเอ้ยน้ำ น้ำซุป เริ่มเริ่มรสชาติ ซิมมันเกี่ยวอะไรกันนะ อืม หอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดเลย เฉพาะ ต้ม ไก่ซื้อกับแซ่บพอแห้งแล้วยังมีลาบไก่อีกต่างหากเลยพี่น้องกันไปเลย บ้านสวนบึงผู้เลิศเฮา ไก่นะครับผมใช้ น้ำตรงนี้ เลยนะครับตะกี้นี่ก็คือใส่น้ำไปสองรอบแล้ว ใส่น้ำอ่า ลวกไก่ไป สองรอบนี่รอบที่สามครับ รอบที่สามเฮาก็เอาเลยครับผม ลวกไปสามรอบเลยเด้อ นี่คือรอบที่สาม รอบที่สามนี่ใส่ใส่น้ำ น้ำซุปเข้ามาก็โอเคแล้วนะครับ ใส่เข้าไปอีกจักหน่อยให้พอได้สด ผมมัก สดน้ำลาบจักหน่อย อันนี้ใส่ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วไปสัก สามช้อน ใส่พริกป่นครับพริกป่นจะใส่พริกป่นนี่บ่ พริกป่น เออพริกป่นไปสองช้อน แล้วก็ใส่ ข้าวคั่วหัวหอม อ่ะถือไว้ถือไว้ ถือไว้ด้านนี้ โอ้ยมืดพี่น้องไง <laughs> อ่ะอ่ะซอง อ่ะคน คนแล้วบาดนี้ก็ใส่ บักนาวเข้าไป ครับ มะนาว โอ้บักนาวมีแต่กีบยังไง คนเลยครับผม ดูดูด้วย นี่แหละครับผม แต่งออกมาแล้วครับอืม ลาบไก่พี่น้อง นี่ก็น้ำน้ำต้มซุปไก่พี่น้อง ไว้สดอันนี้กินกับผักครับ นี่เด้อ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆครับผมลาบไก่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามากินกันครับผม โอ้โห อืม นี่ครับ อืมสุดยอดพี่น้อง ลาบไก่ อืม อืม สุดยอดเลย อืมนี่น้ำซุปครับ ต้มไก่ อือสุดยอด อือยอดเยี่ยมเลยนี่ผักครับพี่น้อง อืม มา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  กินข้าวน้ำกันแซ่บๆลาบไก่สูตรอีสานครับ อืม ตอนแรกก็มีต้องอืม อืม ผักหัวเสือ อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม เนี่ยลาบไก่ อืม เดี๋ยวใจมันนี่เขาเหนียวไปเลยหนึ่ง แล้วกินก็ข้าวเจ้า นี่ครับ ใครมาบ้านบึงภูเลิศ จะทำให้กินครับ บ้านสวนบึงภูเลิศลาบไก่ อืม สุดยอดเลยพี่น้อง อือหือ โคตรอร่อย อือหือ มานะครับบ้านสวนบึงภูเลิศลาบไก่ กับต้มไก่ สุดยอดครับ